กูไม่รับมึงค่ะเดี๋ยวกูเอามึงลงหลุมด้วยไอ้เปรต มึงไปเอาหน้ามึงมาก่อน ถ้ามึงเปิดกล้องได้เอาหน้ามึงขึ้นมาเดี๋ยวกูรับมึงค่ะ เดี๋ยวกูเอามึงไปอยู่กับอีโบค่ะ เปิดหน้ามาก่อน ถ้าเอาช่องอวตารมาไม่ต้องเสือกโผล่หัวมาช่องกู เดี๋ยวกูเอามึงลงหลุมค่ะกูบอกเลย กูไม่ได้หลงกลพวกมึงหรอกอย่าเสลอ เอาหน้ามึงขึ้นเลยค่ะเปิดกล้องเลยถ้ามึงจะขึ้นมาช่องกูเนี่ย เปิดหน้ามาเลยกูเอามึงขึ้นกล้องได้กูยินดีแต่เปิดหน้ามาเลยเอาให้มันแฟร์ๆจะได้รู้ว่ามึงอะคือใคร เปิดหน้ามาเลยค่ะ ถ้าจะจากเสือกเรื่องชาวบ้านเปิดหน้ามาเลย ถ้าไม่กล้าเปิดหน้ามาก็หุบหัวลงไปก่อน เปิดหน้าเลยค่ะ ไม่ใช่เอาช่องอวตารมา นู่นนี่นั่น เปิดหัวยังไม่เปิดหน้ายังไม่กล้าเปิด มันเปิดหน้ามันยังไม่กล้าเปิดเลยไปให้ค่ามันทำไมอ่ะ เปิดหน้ายังไม่กล้าเปิดไม่ค่อยจะตื่น <coughs> หน้ามันยังไม่เปิดเลย สรรหา ไม่ค่อยจะตื่น ตัวแทนกี่โมง เอาหน้ามาก่อนค่ะถ้าจะคุยอะ ไม่ค่อยจะตื่น <coughs> ใช่ไหมทุกคน สวัสดี 1,500 ท่านนะคะ สวัสดี 1,500 ท่านค่ะ กดตะกร้าก่อนกดตะกร้าก่อน นี่ ไม่ค่อยจะตื่น แหมบริการเงินด่วนอนุมัติไวอีโบ มึงไปทำมาหาแดกก่อนไปอีโบไป ให้มันสุจริตได้อย่างเขาก่อนค่ะ เดี๋ยวกูเอามึงลงหลุมแล้ว เดี๋ยวกูเอามึงลงหลุมแล้วค่ะกูไม่ให้มึงมาป้วนเปี้ยนอยู่ช่องกูหรอก เดี๋ยวกูเอามึงลงหลุมแล้ว มึงไม่ต้องมาอยู่ช่องกูค่ะ ไม่ค่อยจะตื่น แล้วดูช่องมันดีโพสแต่เงินอีดอก อวตารชัดๆ ไปดูในช่องมันดิ ดูในช่องมันดิ ตัวเองยังหาแดกตัวเองยังหาแดกกับการปล่อยเงินกู้อยู่เลย อ๋อหาลูกค้าอ๋อมาหาลูกค้า ยังมาหาลูกค้า <laughs> มันไม่ตื่นนะ ไม่ค่อยจะตื่น อ๋อหาผู้ติดตามเอามันลงไปอยู่กับแม่มันดีกว่าเอามันลงไปอยู่กับแม่มันดีกว่า เอามันลงไปอยู่กับแม่มันค่ะ อ๋อก๊อปในเพจคนอื่นมาด้วยเหรอจริงเหรอคะ จริงเหรอก๊อปรูปคนอื่นแล้วก๊อปรูปคนอื่นมาเหรอ เหรอจริงเหรอ <laughs> ก๊อปรูปคนอื่นมาเหรอ อีดอกนี่ต้องโดนพรบคอมนะ อ่า ไอ้คนแบบนี้มันมีจริงๆนะบนโลกใบนี้นะ มันมีจริงๆนะ อืม อืม เออถึงว่าสิ ถึงว่าแบบนี้นี่เองถึงว่า พอมีคนเข้าไปมันให้ก็ให้กดลิงก์อ๋อเหรอคะ จริงเหรอจริงเหรอ จริงเหรอ อ๋อโอเคงั้นเอามันลงหลุมไปเถอะเอออ๋อโอเคโอเคถึงว่าสิ อืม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  เข้าสเต็ปโอนเงินให้มันก่อนถึงว่าสิดิฉันถึงไม่ให้พื้นที่กับพวกมันไง ดิฉันถึงไม่ให้พื้นที่กับพวกมันดิฉันรู้ไง อืม อืม แบบนี้แบบนี้นี่เอง แบบนี้นี่เอง อืม เฮ้ยเหี้ยจริงๆบนโลกนี้มันมีคนแบบนี้เยอะนะ เนี่ยดิฉันถึงบางทีฉันถึงบอกอาจารย์เบียร์ไงว่าอย่าเสียเวลาไปกับพวกมัน อ๋อพอมันได้เงินเราแล้วมันก็จะบล็อก แย่มาก แย่มากจริงๆ ฟังอาจารย์เป็นแนวทางแล้วเอามาปรับใช้อะไรเนี่ย หลอกให้คนโอนเงินแล้วก็บล็อกโดนมาแล้วเห็นปะล่ะ ระวังกันด้วยนะทุกคน ระวังกันด้วยนะคะระวังกันด้วยระวังกันด้วย ระวังกันด้วยค่ะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไง ใช้รูปคนสวยๆเป็นโปรไฟล์ อาจารย์เถียงกับมันคอแหบคอแห้ง <coughs> อีพวกมิจจี้ไงรายได้มันหดไงพอคนฉลาดขึ้น <coughs> รายได้มันหดไงมันก็เลยมาปั่นมาป่วน มันก็เลยมาปั่นมาป่วนค่ะ แม่ <laughs> อีโบ888ลายมาก อีโบ888มันมีทุกรูปแบบจริงๆนะทุกคน กดตะกร้านะคะกดตะกร้าเลยขอหนึ่งบ้านค่ะ ขอหนึ่งบ้านค่ะมาเลยหนึ่งตะกร้าเร็วหนึ่งบ้าน หนึ่งในรูปที่มันลงก็รูปของเพื่อนเราที่ลงจำได้ แต่ดีเมื่อกี้ถือว่าได้ตอบมันก็ได้อธิบายไปให้คนอื่นเขาได้รู้ด้วยอะไรด้วยอย่าไปเสียเวลากับมันค่ะ ไม่มีประโยชน์อีโบ888 <coughs> เอาว่าไงอ่ะ ทีนี้ <coughs> ว่าไง มีใครจะถามอีกไหมล่ะ <laughs> มีใครจะถามอีกไหมคะ ปลาเก็บได้2 อาทิตย์อยู่ในตู้เย็นค่ะกดตะกร้าให้หนูด้วยขอบคุณค่ะ ปลาเก็บในตู้เย็น2 อาทิตย์ค่ะ กดตะกร้าเลย4 ออเดอร์ละ ไม่ต้องใส่ช่องฟิตค่ะ <coughs> มันอยู่พวกเดียวกันแหละมันเป็นมิจจี้ไง อีพวกนี้มันเป็นมิจจี้ มีทุกรูปแบบจริงๆอาจารย์เคยโดนแบบนี้มาแล้วรอบนึงเมื่อปีก่อน ถุงที่ถืออยู่429 บาทค่ะแต่ว่ามีส่วนลดในตต.ด้วยนะคะ มันมาทำการตลาดนี่เองดิฉันก็ว่าแบบนั้นแหละ <coughs> ให้คนสนใจให้คนไปติดตามเยอะๆและอีดอกพวกที่ด่าอาจารย์เบียร์สุดท้ายก็เดี๋ยวไปกู้เงินกับอีโบนี่แหละ <laughs> สุดท้ายก็เดี๋ยวไปกู้เงินกับอีโบนี่แหละอีโบบอกสบายแล้วกูมาหาพวก กูมาหาพวก <laughs> รูปมันไปเอารูปใครมาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย <laughs> เนี่ยแหละสังคมมันอย่างนี้แหละ มันมาปั่นอย่างเดียวมันไม่สนใจอะไรหรอกมันมาปั่น กดตะกร้าเลย5 คนแล้วขอบคุณค่ะไป กดตะกร้าด้วยกดตะกร้าด้วย กดตะกร้าด้วยค่ะกดตะกร้าเลย ขอ1ออเดอร์ค่ะกดตะกร้ามาเลย อินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยทันทีใจดีกดตะกร้ามาค่ะ ขอ1บ้านนะคะ หนูสั่งแล้วคุณแพรรี่ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคุยต่อกดตะกร้าให้ก่อน กดตะกร้าสั่งปลาไปก่อนค่ะ ดีไม่ดีก็คนเดียวกับไอ้ผู้ชายที่ปั่นอาจารย์มันพยายามพูด เหมือนเมื่อกี้ไงมันจะมีอีกไอ้ตัวหนึ่งที่มันจะมาขึ้นนี่ดิฉันไม่ให้ขึ้นบอกว่าถ้ามึงขึ้นได้แต่มึงต้องเปิดหน้ามาคุยแฟร์ๆกันและคุยแบบคนที่เจริญแล้ว ไม่ใช่แบบเอาอวตารมาแล้วก็แบบมากวนๆอย่างเงี้ย ไม่เอา กดตะกร้านะคะกดตะกร้าเลย กดตะกร้าเลยค่ะอาหวังลงไปอยู่กับแม่มึงลูก <coughs> กดตะกร้ามาเลยขอ1ออเดอร์นะคะ 1,500 ท่านมาแล้ว ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ รายการหรือเปล่าอาจารย์เบียร์เพราะว่าดิฉันเห็นนิกกี้ไปที่บ้าน <coughs> สั่งแล้ว409 บาท ไป กดตะกร้านะคะขอ1ออเดอร์ 1,400 ท่าน สะใจมากใครปั่นพี่แพรปั่นดิฉันไม่ได้หรอกดิฉันตอบเสร็จดิฉันเอาลงหลุมหมด ว่าปั่นไม่ได้หรอกว่าเขาว่าได้แต่เขาอธิบายเหตุผลอธิบายอะไรแล้วมึงก็ต้องฟังเขาสิ ก็ต้องฟังเขาเขามีเหตุผลในทุกการกระทำเขาน่ะ เข้าใจไหม กินปลาแล้วสดดีไม่เค็มเกินขอบคุณค่ะ ไม่ใช่จะมาปั่นเขาอย่างเดียวมาป่วนมาปั่นเขามากวนโอ้ยเขา แล้วพอเขาตอบโต้เขาชี้แจงก็หาว่าเขาแบบว่า มีอารมณ์มีนู่นมีนี่มีนั่นเอาลงหลุมไปเลยมันมีพวกปั่นเยอะจริงๆคือมันมาเพื่อปั่นมันไม่ได้มาเพื่ออะไรอ่ะประเด็นคือมันมาเพื่อปั่นล้วนๆเลยเราต้องรู้นะเล่นโซเชียลอ่ะ คือเล่นโซเชียลเนี่ยเราต้องรู้ว่าคนนี้มันแบบมันมาเพื่ออะไร มันมีปุ่มอยู่กดง่ายจะตายมันไม่ยากหรอก แค่ตึกกดปึ๊กก็ลงหลุมเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่การฟัง เอาลงหลุมเสียเวลา เสียเวลาเปล่าๆ เสียเวลาไปเปล่าๆค่ะมันไม่ได้อะไร ค่อยจะตื่นกัน หลับลึก ที่นี่ไม่รับฟังความเห็นต่าง รับฟังไม่ใช่ไม่รับฟังแต่มันความหมายคือมันไม่ใช่ความเห็นต่างไงประเด็นคือมึงตั้งข้อสงสัยกับเขามึงตั้งคำถามต่อเขามึงกล่าวหาเขา แต่พอเวลาเขาอธิบายเขาก็มีมุมมองของเขาการที่เขาอธิบายก็คือการ ให้อะไรอ่ะการอธิบายมันก็คือการ
ไหว้ครับ
ที่มึงสงสัยที่มึงอยากรู้ซึ่งมันก็ควรจบมันไม่ใช่ว่ามึงจะต้องบีบบังคับให้เขาเห็นด้วยกับมึงหรือเขาจะต้องบีบบังคับให้มึงเห็นด้วยกับเขาของบางอย่างคือถ้ามันได้แลกเปลี่ยนกันแม้โดยที่สุดท้ายแลกเปลี่ยนแล้วก็ยังไม่รู้สึกว่า ถูกใจต้องใจในคำตอบมันก็ต้องแยกย้าย เข้าใจไหมมันไม่ใช่ว่าทุกการพูดคุยแล้วเราจะต้องมาเห็นด้วยกัน เข้าใจปะล่ะ เข้าใจไหมเหมือนมึงมีสิทธิ์ถามเขาได้เขาก็มีสิทธิ์ตอบว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนู้นแบบนี้แล้วมึงก็ไปคิดเอาเองว่ามึงจะเชื่อในสิ่งที่เขาพูดหรือมึงจะไม่เชื่อมันก็สุดแล้วแต่แล้ว ถ้ามึงรู้สึกว่าคำตอบของเขามันแบบว่า ฟังแล้วมันยังแบบไม่สมเหตุสมผลไม่เก็ตไม่ใช่ ยังไม่พอใจก็ไม่ต้องไปติดตามเขาก็จบ แค่นั้นเอง แต่จะไปห้ามให้เขาไม่ทำมาหากินมันได้เหรอคน จะไปห้ามให้เขาไม่ทำมาหากินไม่ให้เขาเลี้ยงชีพมันจะได้เหรอคนน่ะ จะให้เหมือนอีโบได้เหรอมันไม่ได้นะ888อันนี้เหมือนถามเหมือนแบบว่าจะเอาชนะเขาว่าไม่ได้ไปต้องการจะไปถามเขา แค่ต้องการว่าตัวเองก็มีแบบข้อมูลมาแล้วก็แบบว่าจะไปว่าเขาอ่ะ แล้วพอเขาอธิบายให้ฟังว่าเขาเป็นแบบนี้แบบนี้ ก็ไม่พอใจในคำตอบ แล้วจะให้ว่ายังไง ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกัน 1,500 ท่านสวัสดีค่ะ <coughs> จะให้ว่ายังไง ขออีก7ออเดอร์นะคะ ขออีก7ออเดอร์นะคะ อาจารย์เบียร์ไม่ใช่พระมีเมียมีไม่ได้ค่ะมีคู่ไม่ได้เพราะแกถือศีล8มีคู่ครองไม่ได้ ร่วมหลับนอนไม่ได้ คนไม่ชอบทำอะไรก็ผิดหมดก็นั่นแหละแล้วจะให้ทำยังไงโอ้เหนื่อยเหมือนกันไหม จะให้เขาทำยังไง <coughs> โอ้ยศีลแปดไม่ต้องมาถามหรอกง่ายมากไป search Google มันก็ขึ้นแล้ว ของอะไรที่มันมีอยู่เป็นข้อเป็นกฎเป็นกฎเหมือนกฎหมายไม่ต้องมาถามแล้วค่ะ search ก็ได้แล้วมันไม่ใช่เรื่องของการอธิบายมันมีข้อแล้ว เดี๋ยวกูเอาอีพวกนี้ออกก่อน อีพวกที่เป็นอวตารเนี่ยมันต้องเอาออกไปหมดเกะกะ เป็นวิบากกรรมเป็นอะไรก็ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกัน กดตะกร้าสั่งปลาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ14คนแล้วแม่ขออีก6บ้านค่ะขออีก6บ้านช่วยสั่งปลาด้วยนะคะมาฟังแล้วก็ช่วยสั่งกันบ้าง มาฟังแล้วก็ช่วยสั่งสินค้ากันบ้าง จะให้ว่ายังไง คุณแพรรี่อธิบายคำว่า ปล่อยวางทีค่ะปล่อยวางก็คือเข้าใจตาม concept ของศาสนาพุทธว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรแก่การยึดมั่นถือมั่น อันนี้คือความหมายของคำว่าปล่อยวางก็คือพอเรารู้ความจริงมันปรากฏว่าสิ่งนี้มันได้แปรเปลี่ยนไปจากเดิมมันไม่คงที่ตามหลักของพระอนิจจังแล้วเราก็ไม่ไปยื้อไม่ไปรั้งไม่ไปยึดถือมันให้มันจะต้องเป็นอยู่คงที่อยู่ตามใจของเราตามความพอใจของเรา คือรับสภาพได้กับอนิจจังคือสิ่งแปรเปลี่ยนที่มันปรากฏเป็นความจริงต่อหน้านี่เรียกว่าปล่อยวาง โดยใช้กับอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นอนัตตามันไม่ใช่ตัวมันไม่มีตัวมีตนให้เราเข้าไปยึดครองมันได้อย่างถาวรน่ะเข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ อันนี้แหละเรียกค่ะว่าปล่อยวาง คือเห็นตามความเป็นจริงของสิ่งที่มันเป็นไปตามธรรมชาติว่าอันนี้มันแปรเปลี่ยนไปนะตามกฎนี่แหละมันก็เป็นแบบนี้แหละตามหลักของพระอนิจจัง มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนมันแปรเปลี่ยนไปเหมือนความสวยความงามในเรือนร่างเราก็เหมือนกันน่ะ พอไปถึงวัยหนึ่งเรารู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วสู้ไม่ไหวเคยย้อมผมได้ย้อมเนี่ยย้อมไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันเราแก่ชรามากแล้วโอ้แต่ก่อนก็เคยฉีดโบอยู่นะแต่ก่อนก็ฉีดได้นะแต่เนี้ยเราอายุแบบเราแก่มากๆแล้วมันไม่ไหวแล้วจะให้เราไปแบบ เข้าวงการ บิวตี้ศัลยกรรมเหมือนเดิมมันไม่ได้มันล้างไม่ได้แล้วอันนี้เข้าใจ หรือความสูญเสียปรากฏเสียสิ่งอันเป็นที่รักของอันเป็นที่รักก็เข้าใจว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละตามกฎพระอนิจจังว่า ทุกอย่างมันมีการพลัดพรากเป็นธรรมดาตถัตตนิวัตปันเถวินาภาเวอสังสเย เมื่อวัยผ่านพ้นไปอย่างนี้ความพลัดพรากจะต้องมีแน่ๆไม่ต้องสงสัยอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจ สูญเสียสิ่งของอันเป็นที่รักบ้าง ทุกชีวิตที่เติบโตขึ้นต้องผ่านการสูญเสียค่ะไม่มีชีวิตของใครที่เติบโตขึ้นโดยไม่สูญเสียอะไรเลย เราสูญเสียแต่ว่าหลายๆสิ่งที่เราสูญเสียไปมันเป็นสิ่งเล็กๆโดยบางทีเราอาจไม่ได้มองมันไง เราอาจไม่ได้มองมัน หรือมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราหวงแหนเยอะเราก็เลยทำใจได้ง่าย จริงๆเราสูญเสียตลอดทุกการเติบโตค่ะเราสูญเสียตลอดสูญเสียเพื่อน ที่เคยเรียนด้วยกันก็คือการสูญเสียการ อะไรอ่ะสูญเสียหรือว่าพลัดพรากจากการเคยอยู่กับบุคคลที่เราเป็นที่รัก บางคนเปลี่ยนแฟนมากี่คนแล้วคู่ชีวิตมากี่คนแล้ว เคยอยู่ในบ้านเป็นครอบครัวใหญ่เมื่อเติบโตขึ้นก็ต้องแยก อย่างช่วงวัยรุ่นก็ต้องไปอยู่หออย่างเงี้ยจากเคยอยู่บ้านกับพ่อกับแม่เนี่ยมันคือความพลัดพรากหมดเลย แต่บางทีมันเป็นความพลัดพรากที่มันไม่ได้รู้สึกสะเทือนใจเยอะเราก็เลยไม่ได้คิดไม่ได้มอง แต่เวลาพอเป็นอะไรเป็นเรื่องใหญ่ๆที่มันเป็นความสะเทือนใจมากๆที่มันมีผลต่อจิตใจเราถึงจะเข้าใจถึงความสูญเสียแต่จริงๆเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราต้องสูญเสียในแต่ละวันมันมีหมดอะทุกอย่างอะ ข้าวของเครื่องใช้บางทีของรักของหวงตกแตกบ้างพังบ้างอะไรบ้าง ก็คือความสูญเสียทั้งหมด ความพลัดพรากความสูญเสียนี่แหละเขาเลยเรียกว่าเราก็ต้องปล่อยวาง แต่จะปล่อยวางได้ก็คือต้องเห็นตามความเป็นจริง ต้องเห็นตามความเป็นจริงค่ะ ต้องเห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงแบบที่มันเป็น เห็นความเปลี่ยนแปลงโดยเป็นความเปลี่ยนแปลง เห็นทุกข์โดยความเป็นทุกข์ เข้าใจไหมคะ พี่ก็สอนทำเนิบๆเนาะไม่ใช่เหมือนอาจารย์เบนดิฉันน่ะไม่ค่อยจะนี่นะแต่ถ้ามันมีคนมากวนประสาทน่ะดิฉันก็จะมีบ้าง กดตะกร้าเลย หัดยินดีกับคนอื่นบ้าง สั่งไปแล้วจ้าขอบคุณพี่ตุ้ยนะคะมีเก็บปลายทางไหมไม่มีสั่งแล้วขอหนึ่งบ้านนะคะ 1,400 ท่านขอบพระคุณค่ะ เทวดาคนธรรพ์ลงมาดีดพิณจริงหรือเปล่าเรื่องเทวดาดีดพิณมันมีอยู่ในอรรถกถาค่ะดิฉันไม่มั่นใจนะแต่ว่าจริงๆในพระไตรปิฎกในพระสูตรจริงๆมันเป็นการพูดเรื่องอุปมา3ข้อแต่เขาทำให้มันเป็นบุคลาธิฐานแต่จริงๆมันเป็นเรื่องของธรรมาธิฐานคือพระพุทธเจ้าอ่ะค้นพบอุปมา3ข้อ คือทรงพิจารณาเห็นอุปมา3ข้อว่าคนเราแบบออกบวชแล้วต่อให้ตัวออกมาแต่ใจยังหมกมุ่นอยู่ในกามเนี่ยมันก็บรรลุธรรมไม่ได้ มันเหมือนมันเขาเปรียบเสมือนอะไรอ่ะ ไม้สดชุ่มยางกับไม้แห้งมันจะมีอยู่คุณไปดูอุปมา3ข้อนั่นแหละ ไม้อยู่ในน้ำไม้อยู่บนฝั่ง ก็คือจะบรรลุธรรมมันต้องไปด้วยกันหมดทั้งข้างนอกข้างในก็คือข้างในก็คือตัวออกจากกามเอาตัวออกมาจากการครองเรือนมาบวชเป็นผู้ไม่ครองเรือน ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ใจก็ต้องออกจากกามด้วยคือตัวออกอย่างเดียวไม่ได้ใจต้องออกด้วยพระเจ้าก็เลยค้นพบวิธีการที่จะทำให้พระองค์ตรัสรู้ ซึ่งตอนแรกไม่ได้ทำตามไม่ได้แบบว่า ไม่ได้มองแบบนี้ไม่ได้ทำแบบนี้ไปมุ่งอะไรที่มันเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคใช่ไหมล่ะไปมุ่งอะไรที่มันเป็นเรื่องของการทรมานบำเพ็ญพจน์ บำเพ็ญพจน์แบบที่ฤาษีชีไพรในสมัยก่อน อะไรแบบพวกแบบ <coughs> นักบวชสมัยก่อนน่ะที่เขาทำกันน่ะฤาษีชีไพร ปริพาชกคนทันอะไรทั้งหลายแต่ที่เขาทำกันน่ะ ทรมาน มันก็ไม่บรรลุธรรมเพราะว่ากายเศร้าหมองใจเศร้าหมอง กายเศร้าหมองใจเศร้าหมองไม่มีทางบรรลุธรรมได้ มันเพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกัน กายมันไม่สงบระงับใจมันก็ไม่สงบระงับนะ คุณเข้าใจไหม ศาสนาพุทธนี่โคตรล้ำเลยนะ กระบวนการทำงานน่ะมันเป็นของแบบว่ามันเป็นของแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นของที่มัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคือกายกับใจมันแยกกันแบบเด็ดขาดไม่ได้นะ มันอยู่คู่กัน เหมือนที่พระเจ้าบอกว่าคนหิวบรรลุธรรมไม่ได้หรอก